<coughs> โอเคนะครับทุกคน เนื่องจากสถานการณ์ที่ ARK ผมเล่นไม่ได้นะครับ เป็นเพราะว่าคือแบบไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเนาะ เพราะว่าผมได้ทำการลบ mod นะครับ แล้วโหลดใหม่มาเล่นดูนะครับ ปรากฏว่ามันก็ยังเด้งเหมือนเดิมนะครับผู้ชม ดังนั้นนะครับผมมีความคิดที่ว่าผมจะเปิดโปรเจกต์ใหม่นะ เพราะว่า ARK Mod จีนเนี่ยนะครับ เวลาผมเข้าเล่นเนี่ยมันช่วงแรกอ่ะมันจะรู้สึกแบบไม่ lag เว้ย ผู้ชมเข้าใจใช่ไหม แล้วพอเล่นไปสักพักสักหนึ่งสองสามนาทีอ่ะแล้วแล้วมันก็ค่อยๆแบบกระตุกแล้วก็ lag แล้วก็เด้งออกเหมือนเดิม ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าผมลบจริงๆก็ดูครับผม นี่ครับ <laughs> โอ้โห โล่งจึ๊กเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยมีความคิดที่แบบว่าจะเปิดโปรเจกต์ใหม่ อาจจะไปเล่น mod อื่นๆกันนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มาเล่นเกม ARK ให้ท่านผู้ชมดูกันต่อไปกันนะครับ โอเคเนาะ คงไม่โกรธนะครับ ผู้ชมดูคลิปให้สนุกนะครับผม <coughs> ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ชาว ARK ชาว เอ่อ ชาว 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 ชาวอะไรก็ช่าง <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง KONGth GAMER กันอีกเช่นเคยนะครับ กลับมากับเกม Ark Survival เนาะ หลายๆคนเนี่ยก็ หืมอยากดูเกม ARK มากเลยพี่ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ mod ใหม่ละกันนะครับ mod จีนผมน่าจะเล่นไม่ค่อยได้แล้วแหละนะครับ ดูจากสภาพแล้วเนาะ โอเค mod ที่ผมจะเล่นเนี่ยก็จะเป็น mod Additional ที่ผมได้รวมๆมาก็ประมาณ ห้าหก mod ได้นะครับผู้ชม ซึ่ง mod ที่ผมใส่นั่นก็จะมี mod เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น mod ไดโนเสาร์พวกนี้แหละเนาะผู้ชมเนาะ เฮ้ยแล้วตัวข้างหน้ามันตัวอะไรวะ เฮ้ย ผมเจอจระเข้ยักษ์นะครับผม เป็นใช่เปล่าวะ เฮ้ยใช่ใช่ผู้ชมใช่ มันคือจระเข้ยักษ์ <laughs> นี่เฮ้ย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  เฮ้ยจระเข้มันวิ่งได้เหรอผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยไปเอื้อเอื้อเอื้อ โอ้ตัวอะไรอยู่บนหัวอีกเนี่ยโอ้ย มีโดโด้ แล้วก็มีนกแปลกข้างบนหนึ่งตัว โอ้โหโอ้ยนัวเลยตรงนี้เปลี่ยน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 แมว ที่ตรงนี้มันอันตรายนะครับผู้ชมโอ้ยเหี้ยมี raptor ด้วย เฮ้ยแล้วก็มีตัวแปลกด้วยนะครับ ตัวบักเอกนี่ น่าจะเป็น เอ่อสไปโน <laughs> ไม่ใช่หรอกนะสไปโนมันต้องมีคีบ แล้วตรงนี้มีอะไรวะ มีเจ้าตูบน้อยอีกแล้วแล้วก็มีโดโด้นะครับอ่ะตรงตรงนี้ดูเหมือนจะปลอดภัย อ่ะแล้วก็มีต้นไม้เหมือนเดิมตรงนี้หนึ่งอัน โอเคตรงนี้ได้อยู่เหมาะสำหรับที่เป็นการ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ของเกมนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยก็เฮียแล้วขอโทษครับพี่ขอโทษ นี่ผู้ชม แล้วผมก็ใส่ mod ไอ Addition Ocean อะไรสักอย่างนะครับ มันก็จะมีปลาวาฬไอตัวใหม่นี่เต็มไปหมดเลยนะ โอเค ตรงนี้เหมาะแก่การเริ่มต้นที่ดีนะครับ เพราะว่าไม่มีสัตว์กินเนื้อเลยนะครับ นอกจากในน้ำ <laughs> โอเคมา เดี๋ยวเราทำการ เอ่อ ต่อยต้นไม้ <laughs> กันก่อนนะครับผู้ชม เออ stack ผมเอาเหมือนเดิมนะครับ stack คูณห้ามั้งผู้ชม ถ้าจำไม่ผิด ก็ stack เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ ผู้ชมที่ผมเล่น mod จีนนะ ก็ไม่ต่างไปจากเดิมหรอก ตรงนี้ก็มีเต่านะครับ เป็นเต่าของ Official ไม่มีอะไร ลวดลายก็เหมือนเดิมครับ แต่เต่าตัวนู้นน่ะ mod นะ <laughs> เต่าตัวนู้น mod นะครับ ตัวใหญ่ๆกลางน้ำน่ะ ตอนแรกนะครับ เราต้องทิ้ง skin ก่อนเลย ผมไม่ได้ใช้นะ skin พวกนี้ โอเค เราต้องอัพค่า stat ของเรา ผมจะอัพเลือดไปที่หกร้อยก่อน แล้วก็น้ำหนักนะครับ แล้วก็ speed สิ่งเดียวคือ speed นะครับ ตอนแรก speed เราต้องมาก่อน ตอนนี้เราต้องการกล้องนะครับ แล้วก็ที่หลักๆก็จะมีโค้ก มี narcotic เนาะ แต่ narcotic mod ผมได้ทำการใส่มาแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กัน ตอนนี้ก็คือต้องเอาหลักๆต้องเอามีสปอยเลอร์มาก่อน อ่ะ แล้วก็มีธนูนะครับ มีธนู มีโบล่า อ่ะ โอเค แล้วก็มีชุดหนัง ชุดหนังได้อยู่ โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมเรียนรู้ชุดหนังไปเลยก็ได้นะผู้ชม ผมจะเล่นแบบ อาจจะไม่ได้ช้ามาก อาจจะไม่ ไม่ได้ไวมากนะ โอเค ช่วงแรกก็มีประมาณนี้นะครับ ขวาน ขวานผมอัพหรือยังไม่อัพแล้วเนาะ โอเค ตอนแรกเราต้องทำการ craft pickaxe ของเราก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้ผมหิวแล้ว ไอ้เหี้ยเนื้อไม่ได้สักอันเลย โอ้ย ผมจะตายแล้วผู้ชม อุ๊ย แล้วก็มีตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาคานบนบกนะครับ อุ้ยเท่เว้ย ลวดลายนี่ใช้ได้นะครับผู้ชม ไม่มาคานบนบก แต่ตอนนี้ <laughs> ขอกินโดโด้ก่อนได้ไหม ขอได้ไหมตัวนี้ เลเวล เลเวลอะไรเอ่ย พี่เลเวลอะไร อยากรู้เลเวลจังครับพี่ ตีตูดโดโด้ ตีตูด <laughs> เลเวลหกสิบแปด อืม เรียบร้อย ก็ฟาร์มมาก่อนนะครับผม อ่ะ ได้เนื้อมา ตอนแรกเราต้องการแคมป์ไฟก่อนเลย เอ่อ ต้องการ flint แล้วก็หิน ไม่มีปัญหา แล้วก็มาทุบทุบทุบ ทุบเจ้าสิ่งนี้ที่เรียกว่าหิน โอเค อัพ speed ไปนะครับ แล้วก็ stamina ก็สำคัญอยู่เหมือนกัน อัพไปด้วยแล้วกัน ตอนนี้เอา เอาแคมป์ไฟ ไอ้เหี้ยดูเต่า เออ ไอ้เหี้ยมึงดูเต่าดิ อุ้ยมีสามตัวเลยหรือ เฮ้ยมันเกิดสามตัวเลยตรงนี้ เราจะมาเอาแคมป์ไฟกันตรงนี้นะครับผู้ชม อ่ะ วางไปก่อน แล้วก็ต้องใส่เนื้อไป ใส่ไม้ไป ใช่ไหม เอ้า ทำไมมัน เผาไม่ได้อ่ะ เอาเฮ้ย ตอนนี้แคมป์ แคมป์ไฟเผาไม่ได้ ไอ้เหี้ย กูกินเนื้อดิบก่อน <laughs> กูกินเนื้อดิบก่อนแล้วกัน เออ กินซอยจุนะฮะ <laughs> เฮ้ย ทำไมผมเผาเนื้อไม่ได้วะ เผาเนื้อไม่ได้จบเลย โอเค เลือดเต็มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมผู้ชม หลังจากกินซอยจุเข้าไป <laughs> เลือดเต็มเลย เลยทันที ข้างหน้ามี raptor ไว้ แม่งไม่ปลอดภัย มันตามมาหรือเปล่าวะ ไม่ตาม ไอ้แต่ตัวเล็กตาม เฮ้ย คอมปีตาม อุ้ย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  ตัวนี้ดีโล <coughs> ดีโลก็โหดนะ แต่ว่า อุ้ย นี่ไง raptor raptor ตามมาจริงด้วยผู้ชม แต่มันไม่ตามผม โชคดี โชคดี อืม ตอนนี้ก็ต้องคราฟขวานก่อนใช่ไหมผู้ชม เราต้องการขวานเพื่อที่จะ เอ่อ ดำรงชีวิตเราอยู่ต่อได้นะครับผู้ชมนะ เรามาอยู่กับ โอ้โห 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 พี่ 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 เดี๋ยว มาจากไหน เดี๋ยวดิ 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 เดี๋ยว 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 ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ โอ้ ตาย ตายครับ ตาย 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 รู้เลยตาย โอ้ย โอ้โห โอ้โห เรียบร้อย อ้า เดี๋ยวดิ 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 เดี๋ยว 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 ไอ้เหี้ยมาจากไหนวะ โอ้ ตาย ตายครับ ตาย ผมต้องลดอัตราการเกิดของไดโนเสาร์ลงแล้วผู้ชมดูจากสภาพตอนนี้ก็ <laughs> ไม่น่าจะเอาชีวิตรอดได้เยอะเท่าไหร่ แล้วก็มีตัวแปลกประหลาดนะครับ เหมือนจะเป็น raptor แต่ก็ไม่ใช่ งั้นกูไปก่อนละกัน บ๊ายบาย <laughs> ข้างหน้าเหมือนจะเป็นฉลามนะครับ ฉลามแปลกหนึ่งตัวข้างหน้า อ่ะ part หลังๆค่อยว่ากัน ตอนนี้คือแบบ เอ้ย ปิรันย่ามาอีก โถ่เว้ยเลย มาดิ มาดิ ต่อยให้ โถ โอเค เดี๋ยวเราทิ้ง skin กันก่อน แม่ต้องเริ่มใหม่เลยผู้ชม ตอนนี้ speed ต้อง up หลักๆเลย เออ ต้องไป <laughs> ต่อยมาอีกแล้ววะเนี่ย ต่อย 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 บัวขาวเตะ แต่ผมต่อยอ่ะผู้ชม เออ <laughs> โอเค โอเค ต่อย ต่อยต่อ พอแล้วนะครับ เดี๋ยวมือหัก สงสารตัวละครในเกม <coughs> โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาจริงจังกันนะครับผู้ชมนะ เดี๋ยวไม่ ไม่ไปไหนสักที part แรกเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาขวานกันก่อนนะครับ อุ๊ย รู้สึกว่าคอยาวฝั่งนู้นกำลังจะตาย โดนตัวอะไรกัดก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้คือแบบเราต้องอัพเลือดอัพอะไรก่อน โอเคได้ขวานมาแล้วเอาไว้ช่องสองแล้วกัน ผู้ชม สิ่งต่อไปที่เราต้องทำนะครับ นั่นก็คือ เอ่อ หา หาหนังใช่ไหม ซึ่งเราต้องใช้ spear ใช่ไหม คือเราต้องใช้ spear spear ต้องการไฟเบอร์นะครับ ไม่มีปัญหา เก็บไฟเบอร์แป๊บหนึ่ง แถวนี้มีเต็ม ไม่ต้องกังวล โหก็ว่านะครับ แม่ในน้ำมีตัวอะไรนี่ดูครับ <laughs> มีตัวอะไรไม่รู้นะ ว่ายอยู่ในน้ำ อย่างที่บอกนะฮะ อันนี้เป็น mod Addition นะครับผม ได้หรือยังเอ่ย ได้แล้ว spear โอเค เดี๋ยวอัพ speed มาก่อน spear นี่ไว้เลขสามนะ แล้วผมจะไปฆ่าตัวไหนดีเนี่ย <coughs> นั่นไง ผมเห็นเป้าหมายของผมแล้ว นี่ โดโด <laughs> กูอีกแล้วสินะ ไอ้มนุษย์ <laughs> โอเค เรียบร้อย เลเวลสามสอง ฆ่าง่ายอยู่ เรียบร้อยครับ ตัว ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อือ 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 เอาดิ เอาดิ เอา เอา ตัวนี้เวลเก้าหก จะถึกหน่อยเว้ย แต่ก็ไม่เป็นไร อืม แทงไปก่อน เอาสักสองตัวพอ เพราะด้านนู้น โอ้ย ไอ้ ไอ้ ไอ้นี่ ไอ้นี่จะแจม มาดิ มาดิ โอ้ย มาอีกเนาะ <laughs> มาไม่หมด ไม่ อืม อืม มาดิ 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 พี่สม มา แน่ก็มา แน่ อุ๊ย หักเลย <laughs> ไอ้เหี้ย หักเลย อุ๊ย แต่ก็ตายพอดี ได้อยู่ครับ ได้อยู่ ตอนนี้เราต้องการ เอ่อ บ้านหลังหนึ่งนะครับ ผู้ชม ตอนนี้ต้องการนี่เลย ต้องการ pickaxe เหล็ก อย่างด่วนเลยนะครับ F O R G E โอ้ เวลสี่ห้า ยังไม่ถึง ตอนนี้เวลสามห้า โอเค ไม่เป็นไรนะครับ กินเนื้อซอยจุอีกแล้ว <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ กินเนื้อดิบอย่างนี้ก็ให้โปรตีนเหมือนกัน ไม่ตาย โอเค เดี๋ยวเรามาทำการฟาร์มหินกันก่อน ปึ๊บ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  ดูดิว่าเราจะได้กี่อัน ปึ๊บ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  ได้มาเจ็ดสิบสามอัน โอเคได้อยู่ ก็มาตัดไม้ตรงนี้อีกนิดนึง เพราะว่ามันขวางนะฮะ เราไม่อยากให้อะไรมาขวางตอนนี้ เราต้องการสร้างที่พักตรงนี้หนึ่งอัน นั่นก็คือมอดอะไรวะ โต๊ะโอโซอยู่ไหนเนี่ย โอเค โอโซครับ ได้แล้วนะครับ ซึ่งเป็น mod ที่ผมชอบ mod หนึ่งเลย ว่ามันจะเป็น mod ที่เอ่อสร้างบ้านเป็นบ้านไม้เนาะผู้ชม โอเค หลายๆคนคงรู้จักแหละว่า mod โอโซคือ mod อะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ไม้ไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้แค่ไม้นะครับ แล้วก็อาจจะมี เอ่อ คิตตัน มีเหล็ก มีขนสัตว์อะไรนิดๆหน่อยๆเข้ามานะครับ ก็ไม่เยอะหรอกนะ ก็จะมีหินอะไรนิดหน่อยๆ ตอนนี้เราต้องเป็น อะไรวะ เอ่อ foundation มาก่อน อ่ะ เอาพักสี่อันแล้วกัน ผมจะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อัพเวลไปอีก อัพกระเป๋าแล้วก็อัพ speed <coughs> เวลสี่สามแล้ว เตา เตาเผามันต้องเวลสี่สี่ใช่ไหม เอ้ย เวลสี่ห้า เออ เวลสี่ห้า โถ เวลสี่สี่เลยเหรอ แหม วางโต๊ะไปก่อน เฮ้ย ไม่ใช่โต๊ะ ครก <laughs> ช่วงนี้สมองเบลอร์ เป็นไรไม่รู้ ขุดไม้เพิ่มนะครับ เมื่อกี้ไม้หมดนะ เอาไม้เพิ่มมาสักนิดนึง เอ่อ โต๊ะโซวางไกลจังวะ ไอ้เหี้ย โต๊ะโซวางโคตรไกล เอ่อ ผมจะเอาเป็น อันนี้มาหนึ่งอันนะครับ จะได้ขึ้นกันง่ายๆเนาะผู้ชม อ่า แล้วก็แบ่งไม้มาครึ่งอัน เพื่อที่เราจะคราฟอย่างอื่นได้ โอเค ตอนนี้ก็ได้เตาเผาแล้ว เตาเผาก็ F O R G E มอดตัวนี้เลย มอดเตาเผานะครับ เผาได้เร็วมากๆ มอดนี้ แล้วก็มีสปอยเลอร์ อันนี้ก็ดี ดีอยู่ระดับหนึ่ง คือแบบ คือไม่ใช่ระดับหนึ่งนี้มัน มันดีเลยอะ เออ โอเค เดี๋ยวเราวางเตาเผาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ <laughs> อันนี้คือย่างสเต็กนะครับผม กินสเต็กไหมผู้ชม อร่อย ผมเป็นคนที่ชอบกิน กินสเต็กอยู่นะ อืม ช่วงนี้ก็เล่นสร้างกล้ามเนื้อนิดนึง ผมแนะนำนะ ตัวนี้ เอ่อ เตาเผานี้ถ้าใครเล่นนะ ก็ให้ใช้แท้ละกันนะครับ เพราะว่าใช้ไม้เนี่ยมันจะ มันจะได้แบบได้ถ่านเยอะมากนะผู้ชมนะ โอเค เดี๋ยวเรา อันนี้ อันนี้เราใส่เนื้อไป หนึ่งร้อยยี่สิบ อัน อ่ะ เดี๋ยวกด turn on อันนี้ไม่ต้องใส่ ใส่ ใส่ไม้ ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปก็ทำได้แล้ว ส่วนต่อไปนะครับ เราต้องการ เอ่อ ยาสลบ เป็นคกมอสนะครับ ผู้ชม อันนี้ โอเค อันนี้เป็น Blue Arrow ก็เป็นระดับเริ่มต้นนะฮะ อ่า อันนี้ของ mod เนาะ เออ ผมไม่เคยลองของ mod เว้ย เดี๋ยวครับชุดเกราะก่อนนะครับผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าคนคนป่าไม่ใส่ชุดเกราะ โอเค ใส่ของ mod เข้าไป อ๋อ นี่ มันใช้แค่ narcotic นะ แล้วก็ stone arrow stone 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 arrow ค่ะ เออ เรียนรู้มาแล้ว นะครับ โอ้โหเฮียร้อยดอก โอ้ย เริ่มแรกกูก็ craft ร้อยดอกได้แล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเราใส่เสื้อผ้ากันไปก่อน จากนั้น up speed เพิ่มนะครับ แล้วก็เลือด โอเค มาดูนี่หน้าตา แม่โคตรหล่อไอ้เหี้ย เหมือนนักรบจีนไงไม่รู้นะ ตาสีเขียวด้วยไอ้เหี้ย ตอนนี้เหล็กเราได้ ห้าสิบห้า อัน อ่า ได้อยู่ ในส่วนต่อไปเราต้อง craft smithy นะครับ ผมรู้นะครับ เพราะ เพราะว่าเกม ARK เนี่ยผมเล่นมานานแล้วเนาะ แต่ก็ไม่ได้เล่นติดต่ออะไรกันขนาดนั้นนะฮะ โอเค ตอนนี้เราวาง smithy ตัวนี้ก็จะเป็นที่พักเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ โอเค ใส่เหล็กเข้าไป ใส่ไม้เข้าไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นหนังใช่ไหม เออ ใช่ๆ เห็นไหมผู้ชม แป๊บเดียวได้ของเหล็กมาแบบ อื้อหือ อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็เป็นซิก Metal Stick นะครับ แล้วก็มี เอ่อ crossbow ใช่ไหม อ่า crossbow แหม โอ้โห ระดับชำนาญอ่ะผู้ชม ไม่อยากจะโม้ โอเค เอาใส่เลขหนึ่ง เลขสอง อันนี้ตามลำดับเลย เลขสาม เดี๋ยว crossbow ใส่เลขสี่ จบ แม่ อย่างชำนาญอ่ะผู้ชม เออ โอเค อันนี้ spoiler meat อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่ มันต้องใช้ craft อันนี้นี่หว่า เออ มันต้องใช้ craft narcotic เปล่านะครับผู้ชม ใช่ใช่ใช่ มันต้องใช้นะ นี่แหละของจำเป็น ได้มา สิบเอ็ด อัน มา อุ๊ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เดี๋ยว โอ้ย มองไม่เห็นเลย ตอนนี้ หนีก่อน หนีก่อน ปิดฮัทแม่งเลย มาดิ โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห แล้วก็ มา มา โอ้ย สองตัวเลยเหรอ มา ปักหัวไปก่อน มาดิ เอา เอา สามดอกนะมึง ตัวนี้จัดไปสามดอก ตัวนู้นนะ ตัวนู้นสองดอกก็พอไอ้น้อง โธ่ ไม่เห็นเก่งเลย แม่ ได้หนังมาชิวๆอะน้อง แล้วผมก็ใส่ mod Upgrade Station ด้วยนะผู้ชม คือ เดี๋ยว part ที่สองผมจะอัปเกรดแล้วกันนะครับ part นี้ผมยังไม่อัปเกรดแล้วกัน น้ำหนักเติมน้ำหนักไปก่อน โอเค ส่วนต่อไปเราต้องทำอะไรดีนะ <laughs> เราต้องหาเบอร์รี่ใช่ไหม เพื่อที่เราจะ craft narcotic นะครับ อืม ได้อยู่ อันนี้ใช้ทีละสิบ โอเค ต้องหาเบอร์รี่ดำ อุ้ย แล้วก็มีตัวอะไรตายตรงนี้เอ่ย มีตัวแปลกตาย ตัวอะไรกัดไม่รู้น่ะ จะ น่าจะฝูงดีโลเมื่อกี้แหละ วันนี้ก็มาชิวๆกันก่อนนะครับ ก็อาจจะไม่ เอ่อ ยากอะไรนักนะครับ แต่ว่าตอนต้นก็จะยากนิดนึงนะ <laughs> วิ่งหนีพวกแบบ อื้อหือ สัตว์มอสเกิดเต็มตึมไปหมดเลย ได้แค่ร้อยยี่สิบเก้า ทำไมมัน มันได้น้อยวะ ก็ไม่เป็นไรนะครับผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราเอาเนื้อมาใส่เพิ่ม Turn on Turn on นี่เห็นไหม แป๊บเดียวมันก็เนื้อ เนื้อเน่าได้เลย โอ้โห โคตรไวนะครับ แนะนำเลย มีสปอยเลอร์ตัวนี้โคตรโกง ตอนนี้เหล็กผมได้ร้อยสามสิบห้า อ่า ได้อยู่ ผมครับบล็อก ร้านสโตกบล็อก อันนี้มาหนึ่งอัน เพื่อที่เราเนี่ยจะเก็บของได้นะผู้ชมนะ เอาไว้ข้างสมิตตี้เนี่ยแหละ โอเค เอาไว้เก็บเหล็กนะครับ <laughs> ไม่ใช่หรอกมันหนัก <laughs> ใช่ มันหนัก มันหนักมาก แล้วก็แคมป์ไฟอ่ะ แคมป์ไฟมันแบบ เอ้า ไอ้เหี้ยก็เผาได้นี่ว่ะ เอ้า ทำไมตอนแรก หรือกูไม่สังเกตวะ เอ้า สลบอีก เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย <coughs> ไม่ได้ครับ ผมต้องรีบกินเนื้อละ ไม่งั้นผมจะสลบอีกนะครับผู้ชมนะ อ๋อ มีเนื้อไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยเนื้อก็เผาหมดแล้ว ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้ย กูจะสลบไหมเนี่ย <coughs> เดี๋ยวไปหาเนื้อใกล้ๆนี่แป๊บหนึ่งนะผู้ชม ข้างหน้าดูเหมือนจะมีเนื้อให้เรานะฮะ โอเค ข้างหน้ามีดีโร่นะครับ เป็นตัว Official ซึ่งเราจะฆ่ามัน ดอกเดียวก็พอน้อง โห ไม่ต้องเยอะ โอเค ขอแค่หนึ่ง หนึ่งตัวก็พอละ โอเค มาแล้ว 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 ข้างหน้ามีสามเขา เฮ้ย สามเขานี่ก็น่าสนใจนะ แต่เราต้องเผาเนื้อก่อน ก่อนที่เราจะตายนะ โอ้ย narcotic ตอนนี้ได้แล้ว อ่า ได้อยู่ ได้มาสองอัน ในส่วนต่อไปนะครับ เราต้องเอาอันเนี้ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เราต้องเอา stone arrow เข้าไป โอเค ได้ แทส arrow มาแล้วนะครับผม เป็นลูกดอกยาสลบแบบพื้นฐาน แค่สามดอกจะจับได้หรือเปล่าวะ ไม่ลองไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปลองก่อนแล้วกันนะครับ <coughs> ไม่รู้สามเขาเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวลองไปดูแล้วก่อนแล้วกัน อุ้ยสามเขาเวลแปด อย่างนี้ก็ได้ดิ โอ้มันง่ายไปเวลแปดอะแมว เดี๋ยวดูพาราซอเวลเท่าไหร่ พาราซอเวลเจ็ดสอง ตัวนี้ได้อยู่นะ ตัวเริ่มต้นที่ดีก็จะเป็นพาราซอนี่แหละนะผู้ชมอ่ะ งั้นผมเอาพาราซอแล้วกัน ตัวนี้เวลเจ็ดสอง เดี๋ยวขอไปดูตัวนู้นก่อน ตัว ตัวนู้นเวลเท่าไหร่ เวลสิบหก แมว เอาตัวนู้น เอาตัวนู้น สีสวยด้วยตัวเนี้ย ปุ๊บ เข้าไป โอ้ย ไอ้เหี้ยหนึ่งดอก สลบเลยว่ะ ค่าสลบเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ได้อยู่นะ ใส่เบอร์รี่ม่วงเข้าไป โอเค taming ขึ้นมาแล้ว ที่ขี่นะครับ พาราซอ พาราซอ saddle อันนี้ craft ในตัวได้เลย ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหมเอ่ย เออ ไหนวะ อ๋อ อันนี้ อันนี้ โอเค craft ได้เลยนะครับ แล้วก็ costume เอ่อ costume ผมว่าใส่นะ ผมจะไม่เอาออกนะครับ costume นะ โอ้ย เอ้ย ไม่ใช่ มันต้องพิมพ์เลขนี่หว่า เอาเป็น สองร้อย นะครับ เอาแบบ training เลยแล้วกัน โอเค ขาดเหล็กนะครับ เหล็ก ห้าสิบ โอเค พาราซอได้แล้ว เดี๋ยวเป่าให้มันตามมาก่อน เอาเนื้อมาก่อน ไอ้เหี้ยหิว เอาไว้เลขศูนย์นะครับ โอเค โอ้ย รอดตายแล้วกู <laughs> โอเค เอาเหล็กมาก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่ง ครับ costume เนาะ เดี๋ยวใช้พาราซอ ขี่พาราซอเล่น เดี๋ยวก็สักแป๊บเดี๋ยวก็ไปแล้วนะครับผู้ชม โอเค แล้วเอามันไปเดินเล่น เอามันไปฟาร์มเบอร์รี่ด้วยนะครับผู้ชมนะ ตัวนี้ผมใส่เอาเบอร์รี่ไปกินครึ่งๆ โอเค เติม damage ไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ costume ใส่ยังใส่แล้ว โอเค โอ้ย ผิวเลยเว้ย แม่ใส่ costume แล้วผิวเลยอ่ะ อืม ฟาร์มเบอร์รี่ ฟาร์มเบอร์รี่ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ ตอนนี้คือเกมผมไม่เด้งแล้วนะ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ mod ที่กินสเปคมากเกินไปนะ <laughs> โอเค มา ข้างหน้าดูเหมือนจะมีตัวแปลกนะครับ ตัวแปลกด้านหน้านี่ ผมอาจจะจับก็ได้นะครับ part หน้า เดี๋ยวค่อยว่ากัน ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปจัดการกับนกด้านหน้านะครับ ที่มีชื่อว่าเพทราโดดอน โอเค ตอนนี้เพิ่มเลือดไปก่อน แล้วก็ stamina เอาสัก สามพัน น้ำหนักเอาสัก ห้าพัน damage อ่า damage สิบไปเลย เอาไอ้เหี้ยเพิ่งหนีดิ <laughs> โอ้ยนี่ไงจระเข้ยักษ์ผู้ชม มันยังไม่ตายนี่หว่า เอางี้ก็ดีดิ ผมจะได้จับมันนะครับผู้ชม อุ้ยแต่ว่าจระเข้ mod เอ้ย อันนี้มันคนละคนละ mod นี่หว่าผู้ชม ก็ว่าทำไมไม่ <laughs> จระเข้วิ่งได้ไอ้เหี้ย อ๋อ ที่จริงมันคนละ mod นี่เองนะครับ ดูจาก detail มาแล้วนะครับ โอ้ย ไอ้เหี้ยกัดโคตรแรง พาราซอผม โอเค เดี๋ยวฟาร์มหนังเนื้อมาก่อน ตอนนี้เราต้องการให้พาราซอเนี่ยฟาร์มเบอร์รี่แล้วก็ฟาร์มเลเวลให้มันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ข้างหน้าเหมือนจะมีนกแปลกหนึ่งตัว เนี่ยผู้ชมมีนกแปลกด้วยตรงนี้ เฮ้ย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 หาเรื่องไอ้เหี้ยมีคนหาเรื่อง โอ้นึกว่าจะมาหาเรื่องโถนี่ตี ตีดิ ตีดิ มาดิ โอ้โห มี มีกัด knockback ด้วยว่ะ อืม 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 ตายไป เออ ตัวนี้ก็ตายไป โถ คุณโดโด้เอาไหม โดโด้ก็ตายไป อ่า ท้าให้ผมฟาร์มเนื้อ แม่ มันสบายจริงๆเลยเว้ย มีสัตว์เลี้ยงเนี่ย โถ โอ้โห ได้มาสองเวลเองเหรอเนี่ย โคตรน้อย แล้วก็ได้เบอร์รี่ดำนะครับ ตอนนี้ต้องการแค่เบอร์รี่ดำเนาะ อุ้ย แล้วก็มีไอตัวกรงเล็บด้วยผู้ชม อุ้ย ตัวกรงเล็บนี่ดีนะผู้ชม เออ part หน้าผมอาจจะจับนะ ตัวกรงเล็บเนี่ย โอเค วิ่ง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  มา ข้างหน้ามี raptor มาดิ raptor โคตรแค้น มา โคตรแค้นไอ้เหี้ย เออ ตัวนี้ก็ฆ่าไปด้วย ตัวอะไรไม่รู้ ตัว mod เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ อาจจะจับให้ดู part หลังนะ ตัวนี้ โอเค ตอนนี้กลับบ้านกันก่อนนะครับ part หน้าผมอาจจะจับจระเข้ตัวนั้นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นไปได้เนาะ โอเค เพิ่ม speed เพิ่มน้ำหนักไปก่อน <coughs> วิ่งกลับด้านครับ บ้านก็อยู่ไม่ไกลมาก ด้านหน้านี่เอง โอเค เดี๋ยวลงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใช้วิธีกระโดดเอา วิ่งกลับบ้านครับ บ้านอยู่ข้างหลังนี่เอง ไม่ไกลเนาะ นี่ไม่ใช่บ้านนะ ที่พัก <laughs> มัน มันไม่ใช่บ้านนะฮะ โอ้ย มีตัวหาเรื่อง เดี๋ยว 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 <coughs> จะเอาใช่ไหมครับ พี่ชาย จัดให้ จัดให้ มา โอ้โห สู้ไม่ดูรุ่นก็เป็นเงี้ย แม่งฟัด ฟัดทุก ฟัด <laughs> กูจะพูดเลยวะ โอ้โห ฟัด ฟัดทุกรุ่นมาแล้วผมอะ โอเค เบอร์รี่ดำก็ได้มาพันหนึ่งนะครับ อืม ก็ได้เยอะอยู่นะ ได้เป็นร้อย แล้วตอนนี้มีอะไรอีกไหมที่ โอ้ นี่ไง นี่ครับผม เป็น arrow สีเหลือง แล้วก็ arrow สีม่วง โอเค งั้นผมเริ่ม craft yellow เลยแล้วกันนะครับ part หน้าเนาะ yellow ก็คือตัวนี้ โอเค ใช้เป็นร้อย narcotic น่าจะจับตัวโหดได้แล้วแหละนะครับ part หน้าเนาะ สำหรับ part นี้นะครับผมก็พอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ สองสิ่งนี้สำคัญมากสำหรับผมเนาะในการทำคลิปต่อไปนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผู้ชม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเนาะ โอเคเนาะ สำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับ เจอกัน part หน้าครับผม เจอกันใหม่จ้า